วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วงเวียนบริเวณพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ได้มีการจัดงานก่อตั้งเมืองอุดรธานี โดยมีนายพระรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและภาคประชาชนเข้าร่วมในพิธีฉลองการก่อตั้งเมืองอุดรธานี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปี เนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งพิธีการต่างๆยังคงจัดตามปกติโดยเน้นการคัดกรองผู้เข้าร่วมพิธี สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ตรวจ เอ ที เค เว้นระยะห่าง และจัดให้มีการถ่ายทอดสดผ่านเพจ Facebook โดยมีนางรำบวงสรวงจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน ภายในบริเวณอนุสาวรีย์ และมีการรำออนไลน์จากสถานที่ต่างๆ เพื่อร่วมถวายแก่พระองค์ท่าน พิธีในวันนี้เริ่มต้นด้วยการเชิญพานพุ่มดอกไม้สด ขึ้นถวายสักการะ จุดธูปเทียน เครื่องทองน้อย โต๊ะหมู่บูชาเบื้องหน้าพระอนุสาวรีย์ พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ตั้งแถวยืนตรงเคารพธงชาติพร้อมกัน จากนั้นพระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป ประกอบพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารปิ่นโต และจตุปัจจัยไทยธรรม การรำบายศรีสู่ขวัญบ้านสู่ขวัญเมืองอุดรธานีโดยนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์ไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และการรำบวงสรวงในช่วงท้ายพิธี พร้อมทั้งมีการรำออนไลน์ตามสถานที่ต่างๆ ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ประกอบด้วยพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี เทศบาลนครอุดรธานี เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี สนามทุ่งศรีเมือง และตามที่ว่าการอำเภอของแต่ละอำเภอ ได้ร่วมรำบวงสรวงผ่านทางออนไลน์ โดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณและพระเกียรติคุณพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานี